กินหนอนนะ กินหนอนไหมครับ แล้วกล้วยให้ไปกินเมื่อกี้อิ่มยังครับหึ อยากกินผลไม้อะไรอีกบ้างครับ องุ่นไหม หืม มองหน้าเหมือนอยากจะเข้าใจนะ หรือว่าง่วงแล้วครับ แล้วก๋วยจี๊อยู่ไหนอ่ะหนู สนใจก๋วยจี๊บ้างไหมครับหืม ได้สนใจก๋วยจี๊บ้างไหม เมื่อยยังอยู่ท่านี้ครับหืม